ฮัลโหล สวัสดีครับแฮ่ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับ พบกับช่อง Hypong นะครับ วันนี้ นี่คือตัวละครของผมเองนะครับ วันนี้เราจะมา สองหนึ่ง นะครับ กับน้องทางบ้านนะครับ นี่ก็สถิตินะครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เล่นมาพอสมควรแล้ว ต่อไปก็ ไปดูตัวละครของน้องเขานะครับ โห ก็ตึงอยู่นะครับ ก็ตึงอยู่นะเนี่ย โอ้โห เพิ่งรีแรงไปไม่กี่วันเองเนี่ย ก็ตึงอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็อีกคนนะครับ น้องอีกคนนึง อืม ใช้ได้อยู่ครับ ก็ตึงอยู่เหมือนกันนะครับ พอดีน้องเขาแบบเห็นผมดวลกับเล็กโนหนึ่งครับ เล็กอัดตัวโนหนึ่งครับ ก็เลยแบบอยากมาลองกับผมบ้างเนี่ย ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวละครของแฟนผมนะครับ ใช้มาอัดวิดีโอนะครับผม ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับชมได้เลยครับ อ่านะนี่น้องเบบีครับ เบบีตามชื่อครับ เบบี เด็กนะเนี่ย เด็กเนี่ย แปลเป็นไทยก็เด็กนะเนี่ย เบบีเนี่ย โอ้โห เอามาดูทำไมฝั่งนี้นะครับ ตัดไปฝั่งโน้นเนี่ยครับ ตัดไปตัวผม เออ อย่างนี้แหละ เอาละครับ ยังไง คือแยก แยกกันสองฝั่งนะครับ นี่ตัวผมซื้อปืนผิดนะครับ จริงๆก็ต้อง Desert นะครับ พร้อมกับไอวอลครับ นี่ก็ มาไล่ยิงเอาไอวอลก่อนนะครับ เอาลกยิงลกลก เอาเอาเอา ยกซ้ายยกขวาสะบัดเมาส์ยิง อัดตัวไปก่อนครับ อัดตัวไปก่อน นี่ตาแรก ตาแรกของวันแล้วครับ ยังไม่ได้วอร์มเลย เก็บของแล้ว เก็บของแล้ว ได้ปืนแล้ว Desert ทางไอวอลสะบัดเมาส์ สะบัดเมาส์บ้าอะไรล่ะ ผมเล่นในมือถือ เอายิง ยิง อัดตัวไปก่อน ทางไอวอล จุกหลบ ยิง เอ้า ไม่โดน ยังไง ยังไง หัวแตกไป เอาครับ ตัด ตัดมาเกมที่สองเลยนะครับผม ต่อเกมที่สองนะครับ ไหวหรือเปล่าน้อง ไหวหรือเปล่า เหมือนผมรังแกเด็กยังไงก็ไม่รู้นะครับ ยิง เป้ง เป้ง ไม่โดน อัดตัว โป้ง โอ้โห ติด ติดเหลืองนะครับ ติดเหลือง เหลืองแดงครับ เป้ง โป้ง โป้ง เอาหายหายหลบนะครับหลบ นี่มันหนึ่งลุมสองหรือเปล่าครับเนี่ย เป้ง ไม่มีไม่มี ยิงคูยิงคู ไม่ซ่อนแอบหรือไงเนี่ย อยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้โหเสียงเท้าอยู่ใกล้ๆครับแต่ว่า ไม่รู้อยู่ตรงไหนครับ อ๋ออยู่นี่ไงอะเป้งอ๋อ ไม่ขึ้นหัวเลย เป้ง กระโดดกระโดด เป้ง โอ้ฝั่งนู้นก็ตั้งแต่ไอวอลเนาะ ไม่ยิงผมเลยอะ เป้งอ้าว อัดตัวไปตอนนี้ ไม่ผิดครับไม่ผิดอัดตัวก็ไม่ผิดนะครับ เอาตัดมาเกมที่สามเลยครับ เอาแล้ววิ่งเข้าใส่เลยวิ่งเข้าใส่ตอนนี้วิ่งเข้าใส่เลย เอาอะไรเนี่ยเอาเอาข้อความเข้า โอ้เอาระเบิดเอามีระเบิดด้วย ตั้งไอวอลหลบจุกหลบ เป้ง เอาหัวแตกไป ยังไงชุบกันหรือเปล่า ชุบกันหรือเปล่า ชุบกันหรือเปล่าเอาไม่ชุบ เอายิงไปก่อนยิงไปก่อน ไอ้ผมว่าเดี๋ยวมันจะจบเร็วนะเนี่ย เอายังไงดี มันจะจบเร็วไปนะเนี่ยครับผมต้อง ยอมให้เขาสัก สองตาแล้วกัน สองตาสามตาสี่ตาแล้วกัน เป้ง เป้ง ยิงอะไรเนี่ยโอ้ เอาเจอแล้วเป้งไม่โดน เป้งเอาติดเหลือง รหัสนั่นน่ะรหัสนั่นนั่น เอา เอาดักเอาต่างคนต่างดักแล้วเอา เอาวิ่งเข้าใส่เลย โป้งเอา โอ้จังหวะผมก้มโดนหัวเลยหัวแตก ไม่เป็นไรยอมให้สองตานะครับตัดเกมที่ ที่อะไรเนี่ย สองหนึ่งแล้วกัน ก็โดนคิวโดยน้องเด็กนะครับเบบีอ่าน้องเด็กเรียกเขาน้องเด็กอ่ะอยู่เป้งไม่โดน เป้งเอาโดนวะโดนไหมเนี่ย แต่นี้ก็ยอมเหมือนกัน ยอมให้ครับอีกตาหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ดิ ยอมให้อีก ดูไปก่อน ก็ตึงอยู่นะเนี่ย ตึงมั้ง เป้งกระโดดยิง ยิงใส่เลย วิ่งใส่เลยครับเอ้า เหมือนเขาจะ เล่นซ่อนหากับผมหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเจอแล้วเป้ง เป้งไม่โดน ดึงขึ้นฟ้าไม่โดนวะ ยิงนกหรือเปล่า กระโดดตามเอาวิ่งตามแล้วเอาอันหนึ่งวิ่งหนีอันหนึ่งวิ่งตามเอาเป้ง หนึ่งรุมสองหรือเปล่าเนี่ยเป้งเอาแตกไป เอาซ้ำก่อนเอา ชุบกันหรือเปล่าเนี่ย ไม่ชุบไม่ชุบตกใจหมดเป้ง ว้าว ตัวแตกเลย สองสองแล้วนะครับผม ตัดมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับน้องเด็ก น้องเด็กอ่ะตั้งไอวอลเขา นี่ ดูสเต็ปการตั้งไอวอลดูก่อน สเต็ปการตั้งไอวอลก่อนนี่เป้งเอาไม่โดน อ่ายังไงยังไงหมุนหมุนหมุน หมุนแล้วหมุนแล้ว นี่ไอวอลตั้ง นี่ตั้งแล้วตั้งแล้ว เป้งเอาโดนโดนโดนอยู่นั่นแหละ เข้าตัวเข้าตัว นี่นี่สเต็ปการตั้งไอวอลแบบหลายๆชั้นนี่แยกล่างไอวอลนะนี่เห็นไหมเดี๋ยวขังเพื่อนนั่นน่ะขังเพื่อนนั่นน่ะ นี่ตั้งไอวอลอย่างเดียว เอาเพื่อนล้มแล้วเอา เอายังไง เอาตั้งตั้งไอวอล โอ้ เฮ้ยชุบได้เฮ้ยชุบด้วยโอ้มีชุบด้วยเหรอ ได้ด้วยเหรอเนี่ย ชุบก็ได้ไง เอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห ยิงยิงปืนลูกซองยิงกับปืนกลเลยอะ เอาเกมต่อไปนะครับสองต่อสามแล้ว จะพูดถึงสเต็ปนี่ก็ก็ตึงอยู่นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนี่ย ฝีมือก็จัดจ้านเลยเนี่ยคิวผมไม่ได้ทั้งสามคิวแล้วเนี่ย ชนะสามตา เออตัดมาดูฝั่งนี้บ้างดิ อยากดูฝั่งที่แบบโดนลุมอย่างเงี้ย เป้ง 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 เอาโดน โดน โดนอยู่ เป้ง ตัวโดนตัว งัด งัดไม่ขึ้น งัดไม่ขึ้น ชอบร้อง ชอบร้องกันจัง ทำไมพี่ไม่ยิงหัว ทำไมพี่ไม่ยิงหัว ยิงตัวผิดด้วยเหรอ เอาแล้วหายไปไหนกันไปไหนหมดเนี่ย เอาดูตั้งไอ้วอลดิ ซ้อนกันเป็นชั้นเป็นชั้น เอาเป้ง บางครั้งผมก็ตั้งแบบ บางครั้งก็ตั้งไม่ติดนะครับผมอะ ยังมือใหม่เหรอ แบบเพิ่งเล่นของวันแรกไง วันแรกก็เพิ่งมาแบบ โผล่มาปุ๊บก็ดวลเลยเงี้ย ไม่ได้วอร์มมงวอร์มมืออะไรเลย เอ้ยไม่ใช่มือใหม่สิ เพิ่งเล่นตาแรกของวัน มือก็จะแข็งๆหน่อยนะครับ เป้ง เอาไม่โดน เป้ง โอ้ไอวอล ตั้งไอวอลร้อยเมตร เป้ง เอา เอา ยังไงวงแดก เอา วงแดก เอา เอามือแข็ง เอ้ย เอา เสียชีวิต อ้าว งงอะดิ งงอะดิ เสียชีวิต โอ้โห แอคกันใหญ่ แอคกันใหญ่ หรือเปล่า มาตอนเกมนี้เลยนะครับ สี่ต่อสองแล้วนะครับผม รู้สึกว่าเกมนี้ผมจะเอาจริงแล้ว ตัดไปที่ ตัดไปที่ผมบ้างดิ เออ อย่างนั้นแหละ ดูฝั่งโดนลุมดิ เป้ง ไม่ไหวแล้ว โมโหแล้ว รู้สึกว่ามือ มือ มือไม้นี่แบบเข้าที่แล้ว เป้ง โอ้โห ดูไอวอลดิ สร้างบ้านได้เลยเนี่ย แข่ง แข่งกันตั้งไอวอลแล้ว เอาเพื่อนล้มแล้วเนี่ย เอา หัวแตกกินดิ เป้ง เป้ง ยิงอะไรเนี่ย น้องเขาอยู่ตรงไหน น้องเขาอยู่ตรงไหน ซ่อนหาอีกแล้ว รู้สึกว่าซ่อนหาบ่อยเหลือเกิน ไม่เจอ เหมือนจะเจอแล้ว เหมือนจะเจอแล้ว ก็ยังไม่ออกมานะครับ เอาออกมาแล้ว เป้ง เป้งไม่โดนอ๋อโดนอยู่โดนอยู่ เป้ง เอาเหมือนฝั่งฝั่งนู้นจะดีเลย์นะครับ เน็ตเน็ตน่าจะดีเลย์นะครับ ตัดมาเกมต่อไปแล้วครับสามต่อสี่แล้ว รู้สึกว่า เริ่มจะไล่แต้มแล้วนะครับ เอาจริงแล้ว เอาจริงแล้ว ของจริงมาแล้ว วิ่งเข้าใส่อย่างเดียวเลยนะครับ ยังไง เป้งไม่โดน เป้งไม่โดน ไอวอลเป็นชั้นๆเลย เป้ง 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 เอาหัว หนึ่งหัวแล้ว หนึ่งหัวแล้ว ซ้ำก่อน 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 เดี๋ยวมาชุบ ทั้งระเบิด ทั้งไอวอล ทั้งชุบ โอ้โห มีหมด เป้ง อ้าว ติดเหลือง ติดเหลือง กระโดด กระโดด ลอยตัวยิง อ้าว เต็มหัวนะครับ เจอสเต็ปลอยตัวยิง เหมือนโหดอ่ะ เหมือนโหด ตอนนี้แต้มคะแนนก็ สี่ต่อสี่ แล้วนะครับ เอาระเบิดควัน เอาเป้ง เอาโดนหัว เอา ขี้โกงเนาะฝั่งนู้นอ่ะ เนี่ยดูดิ เอา เอาตั้งไอวอลเฉย ตั้งไอวอลชุบกันเฉย เอาเป้ง ไม่ขึ้นหัวเลย เป้ง เอาโอ้โห มี มีโคโน่ด้วย เป้ง ตั้งไอวอล เอา โอ้ เอาอยู่คนละฝั่งเลย อ้อมละอ้อมละ วิ่งมาอย่างนี้ เอาเป้ง เอาโอ้โห ไม่ ไม่ตาย เป้ง โอ้ ไม่ตาย เป้ง เอาติดหัวไป อัดตัวไปนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ห้าต่อสี่แล้วนะครับ ว่าไง ไหวหรือเปล่า นอนๆ <laughs> เป้ง โอ้ ระยะไกล เต็มหัวไปเลย เอ้ย อย่า อย่าชุบดิครับ อย่าชุบดิครับ ทำไมต้องชุบด้วย ไม่เข้าใจ เอา <laughs> อะไรของผมเนี่ย ตั้งไอวอลไม่ติดนะครับ เออ เครื่องยังไม่ร้อนพอครับ เพราะว่าแบบ ไม่ได้วอร์มมือไง ขออ่าง <laughs> เป้ง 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 ไม่โดน เป้ง รู้สึก damage ที่ได้นี่มันจะโดนแต่ไอ้วอลหรือเปล่าเนี่ย เป้ง เอาโดนตัว เป้ง เอา เป้ง เป้ง ไม่โดนเลยนะครับผม เป้ง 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 เอาโดนตัว จะตายแล้วนะฝั่งนู้นนะ เอาโคโน่ เอาอยู่นอกวง เอาเสียชีวิตเลย ก็ได้มาหนึ่งหัวครับ เกมต่อไปเลยครับ หกต่อสี่แล้วนะครับ ก็ยอมให้สี่ตานะครับ เจอของจริงเข้าไป เป้ง ลุมเลย ลุมเลย นี่ เป้ง ต่างคนต่างยิงกันไม่โดนนะครับ ยิงโดนแต่ตัวนะครับ เป้ง เอาเอาลอยลอยเอารู้สึกว่าเป็น ปืนกลนั่นน่ะ เป้ง โอ้โห มีทุกรูปแบบเลยครับทั้งฝั่งนู้นมีทุกมีทุกรูปแบบจริงๆ เอาระเบิด โอ้ ก็ไม่ผิดของเขานะครับ เพราะว่าผมไม่ได้บอกกติกา เป้ง เอาหัวแตกไปแล้ว เพื่อนหัวแตกไปแล้วยังไง ชุบหรือเปล่า ชุบหรือเปล่า เอาชุบเฉย เจอ skill เข้าไป เล็งหัววิ่ง โอ้โห ชนะไปแล้วนะครับผม โกงใช่ไหม แพ้ไปเลย ช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ